และผู้แทนนะครับการที่เข้าสู่งานนะครับวันนี้นะครับกรุณาทีมงานทีมงานนำด้วยท่านผอ.ณพล ณัฐพรเชื้อมหาวันผอ.สกระดับอำเภอเชียงแสนคุณครูนุจรีนาตาคุณครูกศนตำบลโป่งผาสกระดับอำเภอแม่สายนะครับและคุณครูธงชัยเลิศรัตนชัยพงศ์ครูสสชบ้านแสนใหม่สกระดับอำเภอแม่จันนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของผู้ที่เข้า เกษียณอีกสองท่านนะครับก็คือท่านผอ.ภานุวัฒน์แสนเจริญผอ.สกรระดับอำเภอแม่จันแล้วก็ครูแสงใจสมควรครูสสชบ้านกิ่วสะพายสกรระดับอำเภอแม่จันนะครับ
ในโอกาสนี้นะครับ เป็นวันดีวันสำคัญ วันหนึ่งนะครับ ที่พวกเรากลุ่มโซนลุ่มน้ำโขงนะครับ ได้มา หน้าพร้อมตากัน เพื่อที่จะแสดง มุทิตาจิต นะครับ ให้กับผู้เกษียณอายุราชการ ในกลุ่มโซน ลุ่มน้ำโขงของเรานะครับ นำโดยท่านผอ.ณัฐพรนะครับ ท่านเชื้อมหาวันนะครับผอ.สกรระดับอำเภอเชียงแสนนะครับคุณครูนุชรีนาตานะครับคุณครูสกรตำบล โป่ง ขานะครับอำเภอแม่สาย คุณครูธงชัยนะครับ อะไรนะเลิศรัตน ชัยพงศ์นะครับครูสสชหรือศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านแสงใหม่ อำเภอตำบลบางตึงอำเภอแม่จันนะครับ ท้ายนี้ก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทั้งสามท่านได้เคารพนับถือนะครับ ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ทั้งสามท่านนะครับ สิ่งสำคัญก็คือมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ มี ความเจริญนะเขาเรียกว่าความเจริญในเรื่องของอายุวรรณะสุขะพละธนสารสมบัติทุกประการขอให้มีความสุขความเจริญครับ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับ ขอบคุณครับ
ในที่สุดก็มีวันนี้จนได้ หลังจากที่เราเริ่มรับราชการ นะครับ ทั้งผม ท่านผอ.นัท มาบรรจุพร้อมๆกัน ครูนุจรี ครูธงชัย เข้ามาเป็นครู นะครับ ในโอกาสที่มีงานสำคัญสำคัญ เราอาจจะได้น่าจะได้ต้อนรับ คนซึ่งเป็นถือว่าเป็นศิษย์เก่าของกศน.และสกร.จะได้กลับมาเยือนบ้านเก่า ที่ เคยทำงานอยู่ด้วยความสุข นะครับ ขอบคุณมากครับ ครับผม